รถไฟฟ้าต้องมีการเช็คระยะไหม มีการเช็คระยะนะคะเพื่อนๆ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจและประสิทธิภาพในการขับขี่ ตามคู่มือแต่ละรุ่นจะมีระยะเวลาในการเช็คพันกิโลแรก และทุกๆ 3,000 กิโล หรือทุกๆ 1 ปีค่ะ สิ่งที่พี่ๆช่างจะเช็คก็เช่น ระบบไฟฟ้า ระบบควบคุม ระบบส่องสว่าง สวิตช์ไฟต่างๆ ผ้าเบรก น้ำมันเบรก ล้อ เพลายาง เป็นต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยู่ไกล สามารถตรวจเช็คคร่าวๆ ได้ที่แอปพลิเคชัน NIU ได้เลย ซึ่งอะไหล่สึกหรอพวกยางรถ น้ำมันเบรก ผ้าเบรกใช้การสังเกตได้เลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าส่วนไหนมีการทำงานผิดปกติ จะโชว์ Error Code ที่หน้าจอของรถ ซึ่งสามารถเช็คโค้ดได้ที่แอปพลิเคชัน หรือสมุดคู่มือได้เลย ตั้งแต่ตักขายมาก็แทบไม่มีลูกค้าเข้ามาเช็คระยะเลย รถแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้ามีปัญหาลูกค้าก็สามารถโทรเข้ามา consult เพื่อแก้ไขปัญหาเองได้เลย ถ้าเพื่อนๆมีคำถามด้าน service สามารถโทรเข้ามาเบอร์นี้ได้เลย